ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล2ทุกคนนะคะเรากลับมาเจอกันในวันนี้วันศุกร์นะคะศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมาเลยค่ะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า16นะคะลูก วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ต้นไม้นะคะต้นไม้ มีประโยชน์มากมายนะคะดังนั้นเราควรช่วยการดูแลรักษาต้นไม้ ให้ เจริญงอกงามนะลูกเนาะช่วยการปลูกต้นไม้ช่วยการกำจัดวัชพืชรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อให้ต้นไม้เจริญงอกงามแล้วก็เราจะได้มีต้นไม้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูในภาพเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้นะคะให้เราสังเกตภาพที่หายไป และภาพชิ้นส่วนด้านล่างให้เราเขียนตัวเลข1ถึงเลข5ลงในรูปภาพให้สมบูรณ์นะคะโดยเขากำหนดรูปภาพอะไรให้เรา สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ วงกลม สี่เหลี่ยม อันนี้อะไรคะ หกเหลี่ยมแล้วก็คล้ายๆเลขบวกใช่ไหมต่อไปเรามาดูด้านล่างนะคะด้านล่างก็จะมีภาพสามเหลี่ยมซึ่งเป็นเลข1ใช่ไหมคะเขากำหนดเลข1วงกลมเขากำหนดเลข2มาให้นะคะ รูปเหมือนเลขบวกก็จะกำหนดเลข3ใช่ไหมคะ หกเหลี่ยมจะเป็นเลข4และสี่เหลี่ยมก็คือเลข5ให้เรานำตัวเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5ไปเติมที่รูปภาพด้านบนนะคะอย่างสมมุติภาพที่1เป็นภาพอะไรนะ สามเหลี่ยมใช่ไหมคะสามเหลี่ยมเราก็นำเลข1ตรงนี้มาเขียนข้างบนใช่ไหมคะ เราก็เขียนเลข1ลงไปตรงนี้เลยนะคะต่อไป วงกลมก็คือเลข2เราก็นำเลข2มาเขียน ข้างบนนะคะ ง่ายๆเลยเด็กๆไปเขียนให้ครบทั้ง5ตัวนะคะเลข1เลข2เลข3เลข4แล้วก็เลข5ไม่ยากเลยนะคะลองทำดูค่ะ ครบ ค่ะเด็กๆคะต่อไปเป็นกิจกรรมเตรียมความพร้อมลีลามือคัดไทยนะคะให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือขึ้นมานะคะเปิดหนังสือไปที่หน้า22ค่ะลูก เห็นหรือยังคะ วันนี้นะคะ เราจะอ่านสระ อ่านคำตามรอยประ คัดตามกำหนดแล้วก็ระบายสีภาพ โดยที่วันนี้เราจะมาอ่านสระอูนะคะคำที่ประสมสระอูและก็สระอีตรงนี้นะคะมาดูสระอูก่อนมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ หมู หมู ครู ครู ต่อไปคำที่ประสมด้วยสระอีนะคะลูก หวี หวี หมี หมี ให้เด็กๆไปคัดให้ครบทุกตัวนะคะคำว่าหมู ครู หวี แล้วก็หมี เมื่อเด็กๆคัดครบเสร็จทุกตัวแล้วนะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะลูก นักเรียนชั้นอนุบาล2และอนุบาล3วันนี้เราจะมาอ่านให้แม่ฟังนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า30ค่ะลูก เราจะมาอ่านคำไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ตอก ตอก ออก ออก บอก บอก ปอก ปอก กอด กอด จอด จอด ปอด ปอด ออด ออด จอบ จอบ สอบ สอบเด็กๆไปฝึกอ่านหลายๆรอบนะคะ จะได้เก่งๆนะคะ เดี๋ยว เรามากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้คุณครูไปก่อน สวัสดีค่ะ